โอเคไหม โอเคนะครับ5 4 3 2มาครับผมวันนี้บรรยากาศงานชุ่มฉ่ำทั่วไทยขวัญฤทัย เป็นยังไงบ้าง
ขวัญฤทัยส่งใจกลับบ้านครับ
ส่งใจกลับบ้าน
เออเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ ปลาบปลื้มใจชุ่มฉ่ำใจครับผมเห็นพี่ๆทางบ้านมากันเยอะแยะมากมายเลย ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ครับ
เราทำอะไรเดินได้ทำอะไรบ้างเมื่อกี้เดินทำอะไรกันบ้าง
เออวันเนี้ย
อ๋อมาแจกนี่
เออทำอะไรเอ่ย
ซองกันน้ำ ของขวัญฤทัย
ใช
เพ่ราะว่าจะสงกรานต์แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วละครเราก็ออนวันที่ 12พอดีด้วย
พรุ่งนี้เลยใช่ค่ะ
ใช่ ก็เลย มาแจกซองกันน้ำให้ทุกคนได้
ท่านอื่นๆล่ะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้เพราะว่าแฟนๆเขาก็มาให้การตอบรับที่ดีพอสมควรเลย
วันนี้คือแฟนๆ มารอกันแบบเยอะมากค่ะ แบบเกินคาดไปเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกคนน่าจะรอดูขวัญฤทัยกัน พวกเราก็ดีใจแล้วตื่นเต้นมากค่ะ
ทางด้านนู้นล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของแบบนะคะที่แบบได้มาเจอเพื่อนๆได้เจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากคือเหมือนแบบเฮ้ยแบบสิ่งที่เราพยายามทำมาทั้งหมดคือมันหายเหนื่อยเพราะว่ามันมีคนรอดูค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
เยอะแล้วครับ
ใช่ค่ะ ก็ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนนะคะก็คือของทีมของไทยตั้งใจทำกันเต็มที่มากพวกเราเต็มที่มากเพราะว่าพวกเราก็อยากจะส่งมอบความสุขให้ทุกๆคน แล้วก็ด้วยความที่มันประจวบเหมาะออนช่วงสงกรานต์พอดีเลย ก็ยิ่งดีเลยเพราะว่าเล่นน้ำกันสนุกแล้ว อย่าลืมกลับบ้านมาดูขวัญฤทัยก็ยิ่งทำให้สนุกไปกว่าเดิมนะคะวันนี้เราก็เลยมีซอง
อ่า ซองมาแจก
มาแจกเพราะว่าเวลาไปเล่นจะได้นึกถึงขวัญฤทัยด้วย แล้วนี่ก็จะเป็นแบบว่า limited edition เพราะว่ามีแจกแค่วันนี้วันเดียวเลยใช่ค่ะพี่เกียร์
แจกแค่วันนี้วันเดียว
เกียร์ล่ะครับ
ครับ
พูดดีๆนะ
เออพูดดีๆนะ
<laughs>
ครับ
เห็นเข้าไปแจกแบบ ถึงที่นั่งกันเลยทีเดียววันนี้
ใช่ครับก็ถือว่าเหมือนเป็นการอุ่นเครื่องครับเพราะว่านักแสดงเราก็มาเจอกับแฟนๆตัวเป็นๆเลยนะครับก็พรุ่งนี้แล้วนะครับ สองทุ่มยี่สิบ นะครับก็ติดตามชมได้นะครับละครเรื่องขวัญฤทัยตอนแรกครับ
ดีนะดีนะมาไม่ได้แบบ
พวกเราก็เลยเอาของมาแจกให้เป็นของฝากในวันสงกรานต์ด้วยครับ
ตัวไม่เป็นเลย
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่นี่ด้วยนะก็เรียกว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเป็นสถานีเนาะก็เจอคนเดินทางกลับบ้าน
อ๋อใช่ครับ
ได้ทักได้ทายกับแฟนๆยังไงกันบ้างที่เขาเดินทาง
ก็ทักทายแหละครับผมแล้วก็ฝากละครกับทุกคนในสถานีคือจริงๆต้องขอขอบคุณสถานที่เขาด้วยแหละที่ให้โอกาสได้เรามาแบบ พูดถึงละครของฤทัยนะวันสงกรานต์แล้วคนก็เยอะมากด้วยเพราะว่าทุกคนก็เดินทางกลับบ้านกัน แล้วก็ได้โอกาสได้มาอวยพรแฟนๆด้วยแหละครับผมว่าแบบเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับส่งความสุขครับเพราะว่าวันนี้ขวัญฤทัยมาส่งใจกลับบ้าน
นอกจากแฟนๆชาวไทยแล้วเห็นบอกว่าเนี่ยที่มากันมีแฟนๆต่างชาติเข้ามาแบบ
มีแฟนอินเตอร์ด้วย
แฟนอินเตอร์เข้ามาแบบให้กำลังใจเราด้วยนะ
ก็ นั่นแหละครับผมเซอร์ไพรส์ครับ ไม่คิดว่าจะมาเยอะกันขนาดนี้จริงๆเหมือนที่พี่พิยาพูด
พอจะ speak English ขอบคุณหรืออะไรอย่างนี้กับเขาหน่อยไหม
Speak English นี่ต้องให้พี่ชายผม
ไม่อย่าเลย
ให้พี่ชายพี่ชายเลย
ไม่ต้องเลย
<laughs> ก็ขอบคุณครับผม thank you everyone ครับที่มา visit เรา
For and for supporting ขวัญฤทัยนะคะ
ครับผม stay tuned นะ
Tomorrow
tomorrow
first episode
yeah
yeah
เออ
ทำไมตอนนี้
นาง เอก วินาทีที่เอาซองไปให้เขามีผลตอบรับกับเรายังไงบ้าง
คือตอนแรกเราไม่คิดว่าแบบว่าคนจะรู้จักขวัญฤทัยแล้วอะไรเงี้ยเพราะละครยังไม่ได้ on air แต่หลายๆคนคือรู้จักละครแล้วค่ะก็ดีใจแล้วก็เราก็แอบบอกเขาว่าเนี่ยไปเล่นน้ำแล้วอย่าลืมกลับมาดูขวัญฤทัยนะเขาก็เออๆค่ะๆอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าจะดูไหม <chuckles>
เขาก็ ขอซอง
งั้นให้อวยพรแฟนๆหน่อยเออเนื่องจากใกล้เทศกาลสงกรานต์กันแล้วเออ
ต้องให้ขวัญฤทัยอวยพรแล้วแหละเรื่องอวยพรนี่ต้อง <laughs> โยนกันได้ปะ
ไม่ใช่ศาลพระภูมิ
เดินทางปลอดภัยอะไรอย่างงี้เออเนื่อง
งั้นเดี๋ยวขออวยพรก่อนละกันสำหรับแฟนๆที่มาหาที่นี่ใครที่กำลังจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นน้ำก็เล่นน้ำอย่างปลอดภัยครับเมาไม่ขับครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์นี้ครับ
ค่ะเล่นน้ำกันแล้วเนอะก็อย่าลืมกลับมาดูละครขวัญฤทัยนะคะ on air วันแรกวันที่ 12 เมษายนนะคะเวลา 20:20 นะคะช่อง 3 กด 33 นะคะ
อ่ะเขาเรื่องละครกันหน่อย
เข้าเรื่องละครหน่อยอ่ะบอกหน่อยแต่ละคนรับบทอะไรเป็นใครกันบ้าง
อ๋อ
เริ่มเลยเริ่มเลยพระเอกเริ่มเลย
ครับผมเริ่มเลยครับผมรับบทเป็นพันตรีนายแพทย์หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพครับ
นี่
เป็นยังไง character เราเป็นยังไง
character เป็นหมอทหารครับผมสุขุมนุ่มลึก แล้วก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์แกร่งกล้าครับผมชอบช่วยเหลือผู้อื่นเห็นแบบว่า เห็นผลประโยชน์ของสังคมเป็นที่หนึ่ง
สุดยอด
ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่สอง เป็นคนดีครับผมเป็นไอดอลครับ
เอ๊ นางเอก
ค่ะรับบทเป็นขวัญฤทัยค่ะเป็นไอ้ไทยเป็นเด็กส่งกับข้าวค่ะแล้วก็เป็นแม่ค้าด้วยค่ะก็ในเรื่องก็จะเห็นหนูกับฉัตรเกล้าจิกกัดกันหยุมหัวกันทั้งเรื่องค่ะ
ไอไทยเป็นยังไงครับเป็นสาวโฮมแค่ไหน
เป็นสาวห้าวๆ ทะมัดทะแมงค่ะ
พี่เกียร์
ครับผม
ในเรื่อง
ครับผมรับบทเป็นก้องภพครับเป็นพี่ชายของขวัญฤทัยฮะก็เป็นพี่ชายต่างแม่กันครับแล้วก็จะคอยดูแลน้องครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นคนที่ อ๋อ ครับจะเป็นคนที่เอาใจช่วยให้น้องสาวได้สมหวังในความรักครับ
character เราเป็นยังไงเป็นหนุ่มอบอุ่นเป็นพ่อไมโครเวฟแค่ไหนอะไรยังไง
โอ้ยสุดๆเลยครับผมเป็นผู้ชายอบอุ่นอยู่แล้วฮะก้องภพฮะใช่ก็จะ
เขาหมายถึงในละคร
ในละครด้วย ใช่ครับ
ด้านโน้นค่ะน้องเค
สองสาวลูก
ค่ะเคสรับบทเป็นพยาบาลน้ำฝนค่ะก็จะเป็น ลูกมือของคุณหมอฉัตรค่ะ ก็เป็นพยาบาลที่
มันต้องล่วงแน่ๆจบ
สวย เป็น character หรือเปล่า น่ารักค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่แบบพูดจานุ่มๆ ช้าๆ แต่ว่ามีความชัวร์อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่ามีเหตุผล แล้วก็จะคอยแบบว่าเอออันนี้ว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าเราก็จะเป็นแบบพี่ที่สนิทกับไอ้ไทยด้วย ใช่ค่ะ
ครับอ่ะแบบ
ค่ะก็แบมรับบทเป็นน้องคุณปกเกตจุฑาเทพค่ะ เป็นน้องสาวของคุณฉัตรเกล้าค่ะ ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นสาวแฟชั่นจบมาจากปารีสนะคะ เรียนออกแบบเสื้อผ้ามา แล้วก็เป็นคนที่รักพี่ชายมากๆ ก็เลยตามพี่ชายเนี่ยไปอยู่ที่เชียงรายนะคะทำให้แบบว่าเจอเรื่องอลเวงมากมายนะคะ ต้องไปติดตามในเรื่องนะคะ
เรื่องอลเวง
เป็นสาวแม่สาวปารีเซียง
ไม่ใช่หรอกปารีสไง
อ๋อแพรรี่
อลหม่านจานใหม่
อ่ะ ครั้งแรกของไมกี้ใช่ไหมเรื่องนี้ เป็นยังไงบ้างครับผมความยากง่ายของการมารับบทนี้
ก็ คือทุกๆคนก็น่าจะเคยได้ยินสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อ่า
แล้วก็ได้อาจจะได้รู้มาบ้างว่าเขาประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็คือก็กดดันแหละครับผมถ้าเกิดพูดจริงๆแต่ว่า ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในละครชุดนี้เป็นละครเรื่องแรกในชีวิตก็เต็มที่ครับและพรุ่งนี้ก็จะได้ดูแล้วก็อยากเห็นตัวเองเหมือนกันครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนก็อาจจะอยากติดตามครับผม
เรียกว่า
ไมกี้เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีความแฟนๆรู้จักกันมาก่อนที่ละครจะ on ด้วยซ้ำไปอะไรแบบนี้
อ๋อ ขอบคุณครับก็ไม่คิดว่าจะ ผมก็จะเป็นที่รู้จักกัน จนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ หลายๆคนก็อาจจะได้ดูเรื่องละออจันทร์ไปแล้วคราวนี้ก็เป็นคราวของขวัญฤทัยบ้างรอติดตามชมนะครับ
เรื่องนี้เราทำการบ้านกับมันหนักแค่ไหนเพราะว่ามันคือเรื่องแรกของเรา
หนักที่สุดไม่เคยทำการบ้านหนักขนาดนี้ในชีวิตนี้มาก่อน คือด้วย character ที่ห่างกันกับตัวผมเองมากๆแล้วก็ด้วยหลายๆอย่างการทำงานครั้งแรกในชีวิต acting ครั้งแรกในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็มันมีเรื่องราวหลายอย่างที่มันต้องทำการบ้าน ทั้งเรียนพูดการเดินการเข้าใจความเป็นหมอเข้าใจการเป็นทหารเข้าใจการเข้าใจแบบฐานะทางสังคมอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันแต่ว่าผมก็คอยมีพี่ๆทุกคนคอยช่วยเหลือผม แล้วก็คอยมีป้าแจ๋วคอยช่วยผมดูแลด้วย
โอเคทางด้านพี่ยะครับ
ค่ะ
รับน้องยังไงบ้างครับเอ๊ะเพราะเราก็แบบ เคยผ่านการแสดงมาบ้างแล้วแล้วเรื่องนี้เรามาแบบว่ารับบทเป็นสาวโม
สาวอะไรนะ
ขโมย
สาว
สาวทโมนได้ยินเป็นอี
สาวแก่เออ
โม อ๋อ หนูก็ ทำการบ้านหนักอยู่ค่ะ เพราะว่าปกติเราแบบเป็นสาวหวานๆไง
หรอ หรอ
จริงๆ มันใกล้เคียงกับหนูมากค่ะ เรื่องจริงแล้วคือหนูก็เป็นคนห้าวๆแล้วขวัญฤทัยก็คือห้าวเหมือนกัน ส่วนตัวหนูที่เข้าฉากกับไมกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลยค่ะ เพราะว่าไมกี้เขาตั้งใจ ก็มีป้าแจ๋วคอยแบบว่าประกบอยู่ติดตัวตลอดเวลาอยู่แล้ว ส่วนหนูก็ตั้งใจของหนูในบทของหนูรับผิดชอบบทหนูให้ดีที่สุดค่ะ
อีกหนึ่งคนแบมแล้วกัน อันนี้ก็เป็น
ก็เป็นเรื่องแรก
ใช่ค่ะเป็นละค เรื่องแรกของเราเหมือนกัน
ประเดิมเลย
ใช่ก็เปิดโลกเรียกว่าเปิดโลกมากแล้วก็แต่โชคดีที่ป้าแจ๋วพี่แหม่มทุกคนใจดีมากแล้วก็คอยสอนคอยบอกทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ทุกคนก็เอาใจช่วยให้มันผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแบบเหมือนพอเราไม่ได้กดดันทุกคนแบบ nice กับเรามากๆเราก็เชื่อว่ามันออกมาได้ดี
อ่ะ พูด ได้ครับพูดถึงเรื่องอาชีพที่เราจะต้องมาสวมบทบาท เป็นยังไงบ้าง
ของหมอทหารนะครับ คือในความเข้าใจของผมกับป้าแจ๋วผมมองว่าฉาก้าเป็นคนที่เสียสละมากๆการที่คนคนหนึงจะมารับหน้าที่คือเป็นหมอเสียสละอยู่แล้วแล้วเป็นหมอไม่พอเป็นทหารด้วยคือเป็นหมอทหารเป็นอาชีพแบบ ถ้าแยกเป็นสองอาชีพเป็นอาชีพที่เสียสละที่สุดแล้วอะครับ
เก็บปะ
ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มัน
ต้องเก็บปะ
ผมให้ฉัตรเกล้าแบบเวลานึกถึงฉัตรเกล้าผมจะนึกถึงเขาเป็นไอดอลถ้านึกถึงหมอก็เป็นหมอขวัญใจชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้
เราต้องมีการแบบฟิตซ้อมร่างกายหรือว่าต้องมีไปเรียน character คุณหมออะไรยังไงบ้าง
โอ้ คือ character หมอก็ต้องเรียนรู้ด้วยผมไลน์หาทุกคนเลยว่าแบบใครเป็นหมอใครเป็นพยาบาลแบบสอนผมหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็คือจริงๆอ่ะแค่ท่าทางภายนอกอาจจะยังไม่พอสำหรับการแสดงมันต้องเรียนแบบ inner ภายในด้วยว่าคนเป็นหมอทำไมเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงเลือกเรียนนี้แล้วคนที่เขาเลือกเรียนเป็นหมอเขาไม่ได้เรียนแค่ตอนมหาลัยนะครับต้องมาตั้งแต่ประถมแล้วผมต้องทำการบ้านตั้งแต่ประถมเด็กคนเล็กๆที่อยากเป็นหมอทหารเป็นยังไงไงไงโอ้โห
อ่า
ครับผมฉัตรเกล้าบทหนักเหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นพวกแบบศัพท์แพทย์อะไรพวกนี้เราก็ต้องมีจะมีให้ดูในละครด้วยไหม
มีให้ดูครับผมมีให้ดูแล้วก็ทหารก็มีให้ดูเหมือนกันครับผม แล้วก็เป็นแบบพีเรียดด้วยนะ
อ่า
ยากไปอีก
พอของหมอแล้วพยาบาลก็ใช่ย่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
พยาบาลบ้าง
ก็พวกเราสองคนนะคะก็คือแบบว่ามันจะก็อาจจะมีฉากบ้างที่แบบว่ามีซีนที่ต้องฉีดยาคนไข้เอยผ่าตัดเอยอะไรพวกเนี้ยค่ะซึ่งของเคสอะอาจจะมีไม่เยอะมากก็แบบว่าเคสก็จะไปลองศึกษาพวกคลิปแบบพยาบาลเขาทำกันยังไงแต่ว่าของไมกี้ค่ะเคสเห็นว่าไมกี้แบบฝึกมาหนักมากเพราะว่ามันจะมีฉากแบบว่าที่เป็นหมอที่แบบว่า
ใช่ ใช้เข็มเป็นต้องอะไร
มันต้องใช้เข็มจริงแบบว่าต้องแบบว่า
ผ่าตัด
ทำได้จริงๆอะไรพวกนี้ค่ะก็ไมกี้ก็เก่งมาก
ขอบคุณครับ
เลยก็
แล้ว นี่ก็ทำได้ดีมากนะเคเขาทำได้ดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย น่ะ
ป้าแจ๋วก็ชมเขาอยู่ตลอดเลยคือเข้าฉากแบบหมอพยาบาลด้วยกันชมคนนี้ตลอดเลยส่วนผมกับไมกี้ไมกี้จับเข็มยังไงให้มันสั่นขนาดนี้เนี่ย
<laughs> ไม่แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาดี
อ่าครับผมห่วังว่าจะออกมาดี
นี <laughs>
อ่ะทางด้านน้องแบมเองก็มีความเด็กนอกมีความแฟชั่นจ๋าเรื่องนี้เราจะได้เห็นแบบอาชีพของ
เป็นเด็กนอก
ก็จะมีได้เห็นค่ะในตอนช่วงที่แบบฝึกงานอยู่ที่ร้านห้องเสื้อของคุณอาราดาก็จะมีสเกจภาพออกแบบเย็บชุดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปฝึกวิธีการสเกจภาพใช้ที่มันเป็นชอล์กสมัยก่อนที่เป็นสามเหลี่ยมเนี้ยค่ะก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันป้าแจ๋วก็คอยสอนคอยบอกว่ามันต้องประมาณนี้นะไปทำการบ้านมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เห็นมุมนั้นว่าแบบกว่าจะออกมาเป็นเสื้อผ้าชุดสวยๆหนึ่งชุดเนี่ยเราต้องทำงานหนักแค่ไหนค่ะ
อ่า
ไม่ผิดนะ
EP 1
อ่า
ใน EP 1นี้ที่เราจะได้ชมกันเนี่ยแต่คือพรุ่งนี้ละ
อ่า
มันจะมีซีนไหนที่แบบว่าแฟนๆจะได้ว้าวบ้างฮะ spoil แฟนๆหน่อย
spoil 10 วิ
spoil 10 วิ
ยังไง ซีนหนึ่ง EP 1มีอะไรบ้างบอกเขาไปหน่อยสิ
พี่ยา EP 1ซีนเปิดต้องเปิดตัวอะไรของเรามันจะแบบ น่าติดตามขนาดไหน
ของหนูจะเป็นเปิดตัวจะได้เห็นหนูแบบในเวอร์ชั่นที่มีผมอ่ะ <laughs> ปกติใส่หมวกอ่ะ
ปกติไม่มีผมแล้วครับ
ก็แบบใส่หมวกทั้งเรื่องไงแต่ EP 1จะได้เห็นหนูแบบสยงสยายผม
อ๋อนึกว่า skinhead
แบบถอดหมวกออกมาแต่ไมกี้เขาก็ถอดเหมือนกัน
ถอดอะไรเอ่ย
ถอดหมวกแล้วครับ
ถอดเลยล่ะ
อยากให้ไปติดตามชมใน EP 1ครับผมว่าผมจะถอดอะไร มีคนกระซิบมาข้างหลังบอกว่ามีอีก
อ๋อ มีอีก
EP 1นี่คือเอาจริงๆนะผมขอบอกทุกคนเลยว่าถ้าเกิดว่าทุกคนพลาด
กินยาหน่อย
EP 1ของขวัญฤทัยไปเนี่ยเหมือนพลาดไปประมาณ 70-80% ของทั้งเรื่องแล้ว คือซีนทุกอย่างอ่ะเหตุการณ์แต่ละอย่างมันรวมกันอยู่ใน EP 1นี้หมดแล้วครับท่านผู้ชม
ปล่อยภาพมา
ก็
ที่เขาบอกมีที่ฮือฮากันในโซเชียลก็คือซีนถอดเสื้อ
อ่ะ ครับผม
อันนี้จะได้เห็นใน EP 1ใช่ไหมคะ
ได้เห็นใน EP 1ครับ EP 1มีทั้ง
ถอด
มีทั้งจะ
จ
จูบูมีทั้ง
บ
เออ
จับ
จับ
มีอีกไหม มีเยอะครับ
เรียกว่าจั่วหัวมาก็คือไม่ธรรมดาแล้ว
EP 1 ครับผมการันตีป้าแจ๋วการันตีอยู่แล้ว
เด้ อ่ะ
ให้ปิดท้ายฝากติดตามอีกทีนึง
ฝากติดตามเลยละกันครับผมจะ on air ให้ได้ชมกันแล้วคือพรุ่งนี้
ค่ะ ฝากด้วยนะคะขวัญฤทัย on air วันแรกนะคะ 12 เมษายนนี้นะคะ เวลา 20:20 นะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะกดช่อง 3 33 นะคะ
โอเคจ้ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ